ท้องแรกนะออกฟอร์ด
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีนะครับมี วัวบามันแดงนะครับ เป็นวัวสาวนะครับ เป็นลูกสาวของปีศาจแดงตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง จด F เรียบร้อยนะครับ ท้องกับอ๊อกฟอร์ดนะครับ ในสองเดือน แต่ยังไม่ได้ตรวจท้องเนาะ ยังไม่ได้ตรวจท้อง แต่ว่าจะครบสองเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้มีคะแนนนะครับ ตัวนี้มีคะแนนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ท่านใดที่ชอบเรื่องเม็ดสีนะครับ เรื่องเม็ดสีนะครับ แล้วก็ โบ๊ทนะครับ โบ๊ทนะครับ มีลักษณะที่โบ๊ทแล้วก็ชีดสี่สิบห้าองศาชีดกระชับมากครับตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ ดูครับ ดูกกหาง โอ้โห กกหางใหญ่มากครับ ดูแผ่นหลังนะครับ ท่านใดที่ชอบในวัวสไตล์สไตล์นี้นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าของนะครับ ก็มีคะแนนนะครับ มีคะแนน วัวอยู่บ้านสายโทสิบเอ็ดนะครับ โอ้สวยมากเลยดูยืนครับ นี่ฝึกจัดท่ามา ตั้งแต่เด็กนี่
ทำทำเองไม้ไผ่เขียนเล่นนะ
<laughs> มันยืนของมันแบบดีเลยเนี่ย นี่ครับ มันวัวลักษณะที่มีโครงสร้างดี แล้วก็มีเม็ดสีที่ดีนะครับ ลูกปีศาจแดงก็ใส่ออกฟอร์ดไปได้สองเดือนนะครับ นี่ ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็มาดูตัวจริงนะครับ มาดูตัวจริงตัวนี้ เปิดไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนนะครับ หรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ มาดูตัวจริงนะครับ แล้วก็ จะมีเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวจะ ขอเบอร์โทรไว้ให้นะครับ แล้วก็คุยนะครับ คุยในดูไหลหน้านะครับ เบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
แปดสองสี่สาม
แปดสองสี่สาม นะครับ นี่ทำเขาเรียบร้อย หมอไหนมาทำเขาให้
คนชัยครับ
คุณชัยนึกว่าหมอชาติ
หมอชาติไม่ได้มาใช่ไหม
<laughs> นี่แหละครับ อืมลูกปีศาจแดง เอฟ หนึ่ง ใส่ออกฟอร์ดไปนะครับ โอ้ชีสสี่สิบห้าองศาชีสกระชับสวยสวยนะครับ แล้วก็นมที่สวยก็วัวดีไม่มีตำหนิเพราะตามราคาตามคุณภาพครับ หนึ่งแสน แปดหมื่น บาท นี่นะครับ แสนแปดหมื่นบาท ดูท่านะครับ สวยมากครับ เป็นลูกปีศาจแดง น่าจะเป็นรุ่นแรกแล้วมั้งเนาะ
รุ่นแรก
น่าจะเป็นรุ่นแรกของเขา นี่
ที่ตัวเมื่อกี้
อืม นี่
ดูให้หน่อยผู้เชี่ยวชาญมันติดไหมอย่างนี้ดูให้หน่อยผู้เชี่ยวชาญติดไหม
ติดแล้วแหละ ติดแล้วแหละ ติดแล้วแหละจิ้มหด
อืม
จิ้มหดแล้วแหละสองเดือนก็
สองเดือนนะ
อัลตราซาวด์แล้วก็มาตรวจท้องดูถ้าใคร อยากได้นะครับก็มาตรวจท้องนะครับแต่วัวไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับสวยแต่เพศหดแบบนี้ก็ มีเปอร์เซ็นต์ที่ติดท้องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่มีอาการอะไรเนื้อตัวก็ ลักษณะฮอร์โมนที่ที่ดีแล้วก็มีความอ้วนนะครับความอ้วน ใส่ออกฟอร์ดไปนะครับ หกศูนย์สี่ ทับสี่ นะครับ ท่านใดที่ชอบในพันธุกรรมนะครับชอบในพันธุกรรมก็ ดูตัวจริงนะครับดูตัวจริงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ไปชมที่ TikTok ได้นะครับก็ JK JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อ๋อก็ใช่หนึ่งแค่นี้